เห็นเสือก่อนไอ้เหี้ยมันจะไปแพ้แพ้ข้างหูกูเนี่ย
แล้วยังไงต่อยังไงต่อว่าไปเลย
หลังจากนั้นผมวิ่ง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 ไปพี่
เออ
ไปเจอ10 ล้อ
เฮ้ย
แล้วผมก็กระโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์
นั่น
ทีนี้มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาบอกฮานาก้า
เอามอเตอร์ไซค์มาหาสนุก
ผมนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปพี่
เออ
ชนมอเตอร์ไซค์
ขับมอเตอร์ไซค์ไปชน
ใช่
ไป
ชนกับ10 ล้อ
โอ้โหตายไหม ตายไหมน้องพูดดิ
ตาย
พี่บอกให้มันสบายใจดิ
เฮ้ยโหนั่นหน้าเสียเลยบอล
ครับ
ฝันว่าตาย
ครับ
มึงจะเสียใจทำไมวะ ฝันร้ายกลายเป็นดีเคยได้ยินคำนี้ไหม
เออ
ฝันร้ายกลายเป็นดี
ครับ
ฝันว่าตายก็จะไม่ตาย
ฝันว่าไงนะ
ฝันว่าตายก็จะไม่ตาย
ฝันว่าตายก็จะไม่ตาย
ใช่
แต่ในฝันเนี่ยพี่มีคนขี่มอไซค์
มาจะ แล้วกูเป็นอะไรไหมในฝัน
พี่ไม่ตาย
ไม่ตายโอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ตาย
สมพรแป๊ะ
โห
อีจะบ้า
ไม่น่าเลย